อ่าสวัสดีครับนางคำผ้าโอ้ยเคยเขาหักแต่ฟันในปลาสองคืนนะ
ครับ
ตัวเพิ่นมักเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะหมอระวานมาแม่นดอกเจ้าปลาเลยมันเจ็ดแปดออกไปแล้วมันตกเป็นแปดห้านะครับ
ครับ
หมอเลยกระวงไห้เด้อนะครับแปดห้าเขาอีหลีพี่น้องเอ้ยนะครับฮอดบ่ได้กลับพี่น้องนะครับผู้ได้มักแปดห้านะคงสิมีโชคเนาะแม่นบ่พอลี่
แม่นครับแม่น
นี่แปดห้านะครับ ผมก็ว่าอยู่ว่า
เข้าอีหลี
ให้แปดเจ็ดบ่น่าสิแว้นแปดเจ็ดออกไปแล้วนะความคิดของ
อืม
มันบ่แปดหามันก็เจ็ดหาแต่ว่าหนักผ้าเขาว่าเคยฝันจับปลาได้เก้าเจ็ดแล้วว่า
อืม
อ๋อ
แต่ว่าหมอรวยบ่มักนำ
แม่น
อ๋อ มันออกไปแล้ว
ว่าเก้าเจ็ดบ่มักนำ
อืม
ปลามันต้องมาแม่นเก้าผมคิดของ
อืม
ก็เลยลงให้เราแปดหานะครับแต่พี่น้องเพิ่นได้มักหน้าคำผ้าซื้อแปดหาคงสิมีโชคกันแถมเรียกว่าได้กลับพร้อมเนาะพอลี่เนาะ
ครับ ๆ
ก็ถือว่าเป็นสุดยอดฝันแม่นดีนะคำผ้าเนี่ย อืมก็ต้องติดตามต่อตัวบาทหนึ่งนะครับผู้ใดโชคมาน้ำหนาคำผ้าผู้ใด มีโชคนะเพิ่นนะครับ อยากให้ค่าชากาแฟเนาะค่าขนมน้องปังปอนน้องปอนก็สามารถ ติดต่อหมารวยมาได้เด้อนะครับเบอร์โทรของหมารวยก็ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดเนาะก็สามารถ ฝากมาได้นะก็คงจะมีโชคกันเนาะ
ครับ
อืมผู้ใดมีโชคก็อย่าลืมน้ำคิดน้ำใจเด้อนะครับหมารวยก็ตามให้แล้วนะครับนางคำผ้าเดี๋ยวฝันไหมขออีกเด้อนางคำผ้า
ครับ
เอาเด็ดๆพี่เอาเด้อ <laughs> สองขึ้นซ้อนแบบบาดพอลี่
มาบัดนี้สิอยาก อยากอายกล้องเนาะ โอ๊ย รูปหล่อปานนี้ยังอยากอายกล้อง
เออ
โอ๊ย
อยู่
เออ
อยากอายคือเก่าแหล้วเนาะ
อืม
เออ มันหาอย่างได้คนฝันจับปลาสองขึ้นซ้อนมานี่ไหม
เออแม่นๆ
มันก็เป็นแต่มีโชคดีมันก็ขึ้นว่าอยู่ว่ะอาดคนฝันจับปลาสองขึ้นซ้อนมันมีโชคบ่ได้ดอกผมก็ขึ้นว่าอยู่อ๋อเนาะเสียดายเสียดายพี่น้อง
ก็เก็บมันก็อั้นโพดเนาะ งวดหน้า
ฮะ
งวดหน้าก็บ่แน่แหล้ว
เออเดี๋ยวฝันไม่ให้ต้องเอาอีก
อืม
ครับ
นะครับ เดี๋ยวมื้อที่ตามต่อหามันฝันต่องวดเนาะฝันต่องวดคอยนี่เด้อ ว่าต้องอายดอกคนผู้ดีผู้งามมานี่เนาะ
แม่น ๆ
เออผู้ใดขายไปเห็นเพิ่นผู้นี้ละนายข้าฟ้าคนใจดีใจงามเลยซื้อปลาทูอุดหนุนซอยเพิ่นนำเนี่ยบอกเขาเลยว่าช่องหมอรวยเพิ่นเพิ่นลดให้นะครับ อืมเก่งสาวสิมันก็สิได้ยี่สิบแปดไปเลย อันหนานี้เลยพี่น้องเอ้ยว่ารถมิแต่ว่าที่ตื้มเจ้าให้เจ้าละว้ายก็ถือแล้วน้ำเจ้าก็ซื้อในเข่งนึงไปเจ้าสองร้อยเจ้าอยู่วางที่แล้ว
เออสาธุ
เดี๋ยวอย่าไปว่าเขาสิรถเนาะพอลี่เห็นวะเขาไม่โชว์นะไม่ได้คอยตื้มเงินแล้ว
แม่น ๆ
เดี๋ยวอย่าไปคืนว่าเขาสิตัวเจ้าเฮ้ยเขาว่ามันเขาอยากให้เติมเจ้าคนนี้เห็นหน้าไปโอ้เขาถือเลขน้องเพนี่ตัวไหนวะอุดหนุนปลาทูเรากันนะนะซื้อปลาทูร้อยหนึงก็ให้สามร้อยไปแล้ว <laughs> ยังก็เกิดขึ้นได้เนาะนำพี่น้องอยู่ที่เฮาอ่ามีแต่ผู้ใจดีใจงามเนาะพอเรีย
ครับ ๆ
อืม ฝันฝันในเว้าฟังไหมในหนังผ้า
ฮะ
ฝันในเว้าฟังไหมนะเป็นไง
โอ้ก็มีแต่ฝันว่าจับปลาล่ะก็ที่แรกก็จับปลาทั้งที่แรกก็สาปลาเนาะสาปลาแล้วก็จับได้เพิ่งปลานิลปลาคอเนาะเออบ่เออแม่นล่ะปลานิลปลาคอ
อา
อันนี้ฝันมือแรก
ก็ มื้อแรก
มือสองเด้อ
มื้อสองก็ตึกแหได้ปลา
ได้งุ้มบ่ได้ฝันน่ะ
ได้งุม
นั่นน่ะละอันนู้นนั่นละอันเทียมถามเดี๋ยวก่อนสอนแล้วครับอยากหัวแล้วงุ้มบ่นะ
ก็งุมก็
งุ้มมันก็แหหาแล้วมันก็แปดหาก็ถือกันตัว
เออแม่นๆ
งุม
เออ
เอ๊ะคนคนขายปลาทูนี่มันบ่เกี่ยวกับฝันเห็นกับเห็นปลาดู๋บ่
ก็ยังว่างุม
เอาปลาไปฝันดู
บ่บ่บ่
เอ้างุมเวลางุมเราก็จับยามใดก็ส่วนมากตึกได้นี่เด้
เออ เออแม่นบ่แหมเป็นหาแล้วบางคนตีแหหานะ
มื้อมื้อนี่ต้องเป็นหาอยู่แล้วล่ะ
เออมือก็หาแหก็หาก็ได้ ตานี่แปดบ่แปดก็เจ็ด
แม่น
อืม มันก็ออกอยู่นี่ดีนะครับสำหรับนางคำผ้าโอ้สุดยอดเนาะนะครับพี่น้อง FC เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นทางใดก็อุดหนุนฝากอุดหนุนในเด้อนะครับมาเลยก็ขอเดินทางมาให้พี่น้อง FC คือเก่าล่ะเพราะนาคำผ้าเราเป็นคนฟันแม่นเนาะนะครับ อืมโอ้ยถือกันเที่ยวซะอ่า มีโชคโยมีโชคโยนะครับ FC มันทวงพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องหลายบ้านเนี่ยนางฟ้าขายบ้านไหนเนี่ย
โอ้หลายบาทมันบอกบ่ถูกดอก
อืม
ไปทั่วทีป
ไกลไกลสุดนครเส
บอกบ่ถูก
เจ้อ้าแสดงฮอน
บอกบ่ถูก
แสดงว่าไปหลายโลอยู่เดะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งไปหลายโลอยู่แม่นบ่
คุณปลาดุกก็มีตัวเนี่ย
ว้ายหลายแล้วเนาะ
คุณปลาดุกของฮอดวะ
เลยบ้านในเดี๋ยวออกไปพู้นแล้ว
แม่เลยหอนได้เดียวอีกพี่น้องนะครับ แสดงว่าพี่น้องก็เห็นหลายคือกัน FC เฮา FC ตัวนี่เฮามีเบิดเด้แถวคุณปลาดุกแถวคุณโดนหวยแม็กนี่บอกว่าถ้าคุณมีเบิดเลย FC ทั้งเนี่ยนะครับก็ฝากไว้เด้อนะครับอุดหนุนนาคำผ้าในเด้อนะครับผู้ได้ชมมันนะครับ เดี๋ยวเพิ่นฟันดีๆก็ตามนี้เก่าล่ะ อืมปลาทูเฮานี่เป็นปลาทูสดป่ะครับมาเฮ็ดเนี่ย
มาเฮ็ดเอาเองปลาทูสด
เฮาได้วิชามาจากไสนาคำผ้า
ก็หัดนำพ่อเฒ่าหั้นล่ะ
พอเฒ่าติ
ครับผม
อ๋อ
พอเฒ่าแล้วขายอะไรปีวะ
มันก็แต่กี้มันก็เคยขายมาแล้วก็ไปขายไปสูตรให้เขาเจ้า
อืม
ไปให้เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็
จะได้ดังกว่า
ไปให้ ฮ้วยบ่แม่นแล้วเขาเจ้าก็สิเอาปืนละไล่
เอ้าว่าไปทั่วเถอะ
เอาอีหลีแล้วเนาะ
มันไปขายกรุงเทพบ่ตอน
บ่แล้วเดี๋ยวนี้ก็เซาขายแล้ว
ว่าสมัยก่อนเราไปขายเสเขาอะไร
ขายอยู่ขอนแก่น
โอ้เขาเลยเขาได้ส่วนแล้วเขาอยาก
เขาไล่หนีเขาว่าไปขายทางบ้านอื่นบ่แม่นแล้ว
เอออ๋อคนคนทางนั้นมาขอซื้อ
เขาได้ เลาไปอยู่ขอนแก่น
เออ คนละขอนแก่นนั่นสามซื้อแล้วส่วน
เลาก็ไปอยู่หั้นขายเป็นปีนี่ล่ะ เป็นปีแล้วเขาเลยมาขอซื้อสูตร ซื้อสูตรสองหมื่นหรือสามหมื่นขายแล้วบัดนี้เขาก็เลยปืน
ไล่เลย
กำลังไล่เลยล่ะว่าง่ายๆถือปืนแล้วไล่เลย
เอานะครับก็ธรรมดาเนาะ
ขายสูตรมันต้องขายขาดตัวไปเลย
เออ คนเฮามันก็มีสู่อย่างเนาะทั้ง
ฮ้วยเป็นซั้นล่ะเนาะ
ผู้เพิ่นดีทั้งคนเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นละเอาบ่ได้เฮ็ดได้ก็ได้ซั่นล่ะ
เออ
นางผ้าอันสิสอนหมอรวยนำบ่เนี่ย นี่ว่าแล้วที่ไล่มาเนี่ยเจ้าคนทุกหัวแล้วเราเอาไงกับบ้าบาดอ่ะ
เออบ่ทุบดอก
เนี่ย
ว่าแต่อั่นขายแพงแล้วเนาะบ่มีผู้ใดให้ซื้อเด้
อ่า เออขายแพงกันเดี๋ยวโอ้
เออ
หาบ่แพงพี่น้องเพิ่นบ่ขายแพงดอกเพิ่นว่าว่าจะเงินถึงเพิ่นว่านะครับอ่าแต่ขอบคุณนางผ้าหลายนะครับฝันดีๆแบ่งปันพี่น้องซี่ขายเบิดเป็นนี่
ไป โอ้ยพอแล้วล่ะ หมดแล้ว
โอ้บ่ฟ้าวดอกนั่ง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 ฟ้าวฟ้าว
เฮ้ยบ่ยากได้พุ่นนี่สามโตสี่โตอยู่พุ่นนี่
ที่ อ้าวสวัสดีขอบคุณหลายนะครับสวัสดีครับขอับคุณหลายๆครับ
คร บสวัสดีครับ
อ้าวนะครับ
คุณหลายๆครับ
เพิ่นฟ้าวนำมันงัวควายเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดงานหลายอย่างได้ทั้งทั้งเลี้ยงงัวทั้งเลี้ยงควายนะครับเนาะ
โอ้ยไปละ
อืมทั้งเฮ็ดปลาทูนะครับ คนขยันหาสู่ลูกสู่เต้าทั้งส่งลูกเรียนในช่วงนี้
อัน มาผู้ใหญ่คักแต่คนแหมนั่งใกล้บ่ได้หงำหมดเอา
อืม เอาเบิ่งไม้พี่น้องเพิ่นให้แปดหาเด้อนะครับ เขาเต็มๆของหน้าคำผ้านะครับเนาะก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆสำหรับในทางดีๆให้พี่น้องอยู่ซี่เด้อนะครับ เดี๋ยวตามต่อนะพอลลี่เนาะ
ครับครับ
อืม
บ่อยู่ไกลกันดอกเดี๋ยวตามต่อให้ครับ
โอ้ส่วนมากผมฝันมีแต่เสียงสั่นเด้
เออตามต่อนะสำหรับนางคำผ้าเพิ่นใจดีใจงามจะกว้างให้ดอก
เห็นได้ไม่ได้ได้จังซั่นเด้
แม่นๆ
ก็ยังเว้าอยู่เด้ว่างุ้มอยู่ดิพอกับด้วย
เพิ่นฟันดีเพิ่นว่าแพงดอก นะคุ้มสอนอะไรอยากฮู้ว่าเราคุ้มแหบ่นะอยากฮู้ตัวนั้นล่ะคุ้มสอวันน่ะเพราะว่าห่วงว่าคนบ้านแห
วันวันวันมื้อก่อน
มันต้องงุ้มเด้เห็นบ่ส่วนใหญ่
โอ้ตายแล้วสิแม่นบ่
แม่นๆๆ
อืม
งุ้มแล้วเนาะงุ้มก็ว่ามื้อแรกมื้อนั้นก็พ่อก็งุ้มจับปลาได้ขึ้นมาแล้วเนาะ
อืมมันก็หาแปดดีแหละงุ้มแหแหหาเขาว่าไว้ว่าหก ผมเคยฝันมันเคยเป็นหกอะนะพอนี่ก็สิว่าหก
แหห้าแหหกน่ะแต่ก่อน
เออ ของเคยเป็นหกอะนะ
อืม
แต่ว่า FC เพิ่นบอกว่าหา
ส่วนมากมีแต่ ตีแบบนางสั่นเลยนะเคยเคยถือ
ก็แม่นอีหลีบัดนี้เป็นแปดหาบัดนี้
เคยถือนำเลย
อ้าวเพิ่นจำไว้เด้อพี่น้องเพิ่นฝันสิวันหลังเฮาก็แปดหานี่ล่ะเอาขอบคุณนะครับพลาดหลาย
คันบ้านยามใดก็85 แล้วบัดนี้
นะครับ อืมเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นแม่นอีหลีล่ะฝันสองคืนซ้อน เขาก็อยากให้อีหลีเจ้าที่ก็อยากให้ฮักอยู่ดอกสองคืนซ้อนพุ่นเนาะ
สองขึ้นซ้อนเนาะ บ่เคยฝันแบบนั้นจักเที่ยคือสองขึ้นซ้อนเนาะ
คนส่วนไหนหนึ่งบ่ฝันในสองคืนวันไหนเนาะพอลี่เนาะ
ครับๆ
เอาต้องคอยตามต่อพี่น้องเด้อนาคำพาเด้อนะครับเดี๋ยวตามให้โชคกันมันสุขสุขสวัสดีครับ
เออแปดห้ามันก็